ทำไมโหนกระแส ถึงไม่ทำเรื่องราวของน้องแตงโมเลย เรียนตามตรงนะครับผมก็ไม่ค่อยไว้หน้าใครสักเท่าไหร่จะเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นพี่เป็นน้องผมเองก็เสียพี่เสียน้องไปเยอะแยะมากมายที่เคยบอกไปแล้ว ผมมั่นใจว่าผมทำเยอะที่สุดในประเทศไทยลำบากใจจริงๆเพราะว่าจะเป็นการไปละเมิดอำนาจศาลแล้วผมไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวนะครับช่องสามจะเดือดร้อนด้วย แต่ผมสัญญานะครับว่าถ้าเรื่องนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาศาลท่านได้มีการลื้อคดีนี้อีกครั้ง ผมทำแน่นอนครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะคดีของคุณแตงโมนิดาค่ะถูกรื้อขึ้นมาอีกครั้งค่ะซึ่งต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยก็มีคนถามค่ะว่าทำไมพิธีกรคนดังอย่างคุณหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยค่ะไม่ทำคดีนี้เลยกลัวอะไรหรือเปล่าซึ่งล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าคุณหนุ่ม กรรชัยค่ะได้เปิดใจผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์แล้วถึงว่าทำไมถึงไม่ยอมทำคดีของคุณแตงโมหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยจี้ค่ะว่าให้เขาเนี่ยทำโดยคุณหนุ่ม กรรชัยค่ะบอกว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาทำคดีของคุณแตงโมมาเยอะมากๆและบอกว่าเรียกได้ว่าน่าจะเป็นอันดับต้นๆในการในประเทศไทยเลยก็ได้ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าไม่สนหน้าอินหน้าผมเพราะว่าเสียเพื่อนเพราะว่าทำข่าวมาเยอะแล้วส่วนข้อสองเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตนเองค่ะได้เป็นพยานในคดีของคุณแตงโมอยู่แล้วเทปของรายการโหนกระแสเนี่ยก็ถูกเอาไปเป็นหลักฐานในศาลด้วยดังนั้นตอนนี้คดีของคุณแตงโมและคุณหนุ่ม กรรชัยเองตัวเองเนี่ยอยู่ในกระบวนการยุติธรรมการที่จะมานำเสนอประเด็นของคุณแตงโมณเวลานี้เขาก็บอกว่าอาจจะมีผลกับกระบวนการยุติธรรมและอาจละเมิดอำนาจศาลถ้าโดนขึ้นมาจะเดือดร้อนกันเยอะทั้งรายการจนถึงช่องสามเลยและข้อสามเขาก็บอกว่าขอให้รอกันสักหน่อยถ้าศาลตัดสินหรือมีการรื้อคดีเนี่ยเขาบอกว่ายืนยันว่าจะต้องนำเสนอข่าวของคุณแตงโมอย่างแน่นอน ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะทางด้านอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดถึงความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมนิดาซึ่งเขาได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะว่า เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพเรื่องขอนัดหมายแถลงข่าววันพรุ่งนี้บ่ายสามหลังการประชุมเปิดคดีแตงโมของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ตามที่พันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมมีหนังสือด่วนที่สุดวันนี้ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมโดยระบุว่าอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพิจารณาเรื่องที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่ได้ทำหนังสือขอให้สืบสวนสอบสวนกรณีการเสียชีวิตของภัทรธิดาหรือแตงโมพัชรวีรพงศ์ซึ่งมีพฤติการเป็นเงื่อนงำต้องสงสัยว่ามีกลุ่มบุคคลส่วนต่างๆร่วมกันบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทางอาญาโดยชอบด้วยกฎหมายเพื่อให้การช่วยเหลือแก่บุคคลอื่นให้ไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงความละเอียดแจ้งเหล่านั้นในขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเสนอเรื่องให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพิจารณาแต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนหากผลการดำเนินงานเป็นประการใดจะแจ้งให้ทราบต่อไป ทางนี้แหล่งข่าวแจ้งว่าคณะพนักงานสืบสวนจะประชุมคดีในวันพรุ่งนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดังนั้นนายณวัฒน์อิสระไกรศิลป์และคณะรวมทั้งอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์และพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนลินจะร่วมกันแถลงข่าวที่กรมสอบสวนคดีพิเศษในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเวลา สิบห้านาฬิกาซึ่งก็ต้องเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยของคุณแตงโมค่ะดูเหมือนกับว่ามันจะกลับมาถูกรื้ออีกครั้งแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะเกิดขึ้นอย่างนี้อีกกี่ครั้ง แล้วใครจะให้ความเป็นธรรมได้ ผมขอเพียงประการเดียวครับ ให้ท่านรับปากว่าท่านจะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาและในเวลาอันรวดเร็วครับ แค่นี้แหละครับ
เอ่อขอขออนุญาตนะฮะในฐานะตัวแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ทางท่านอธิบดีท่านอธิบดีก็คงฟังแล้วก็พิยักษ์ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบด้วยเหมือนกันเนี่ยทุกคำพูดของอาจารย์ปานเทพจะถึงท่านรัฐมนตรีโดยไม่ตกแม้แต่ประโยคเดียวครับขอบพระคุณครับ
ครับ อ่าพอดีท่านอธิบดีจะพูดอะไรเชิญครับ
ก็ยินดีครับ รับปากว่าจะให้ความเป็นธรรมเท่าที่สามารถจะทำได้ แล้วก็ในระยะเวลารวดเร็ว
เร็วนี่คือเร็วแค่ไหน
เอ่อ
ให้ความหวังหน่อยฮะ
คือ
ปีหนึ่ง หกเดือน สามเดือน หรือว่าห้าปีครับ
คง คงคงไม่ถึงเป็นปีคงน่าจะสามถึงหกเดือน
ผมจะมาทวงนะครับ
ครับ
ต้องขอเวลาท่านอธิบดีกับผู้แทนรัฐท่านรัฐมนตรีสักครู่นะฮะเชิญครับ
ผมอัจฉริยะนะ ผมอัจฉริยะนะครับ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็กราบเรียนท่านอธิบดี ดี เอส ไอ นะครับ แล้วก็ท่านสมบูรณ์นะครับ ที่เป็นตัวแทนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพี่ยักษ์นะครับ คดีนี้นะครับ ผมร้องทั้งหมดเนี่ยเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือท่านร้องท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เรื่องขอให้มีการแก้ไขคำฟ้อง ซึ่งตามกฎหมายสามารถทำได้ หากที่ศาลนะครับ ยังไม่มีคำพิพากษาชั้นต้นนะครับ ออกมาในคดีในคดีหลักที่ศาลจังหวัดนนทบุรี โดยอำนาจของอัยการสูงสุดอันนี้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ซึ่งอันนี้ท่านรัฐมนตรีได้มีคำสั่งให้พิยักษ์ทำแล้ว คือการตรวจตรวจสอบนะครับ ประเด็นต่อมาผมได้มีการร้องเป็นคดีเลยนะครับ แต่ว่าเป็นคดีสืบสวนสอบสวนที่เกี่ยวกับเจ้าที่รัฐนะครับ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีที่มีการเชื่อว่าสอนในทางไม่สุจริตนะครับ ก็คือกล่าวหาเจ้าหน้าที่นั่นแหละนะครับ ในคดีนี้ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งคนบนเรือทั้งพยานบุคคลต่างๆ โดยขอให้สืบสวนสอบสวน ประเด็นของผมคือในขณะนี้นะครับ ถ้าตราบใดก็ตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยยังไม่ให้อำนาจพิยักษ์ในการรับเลขสืบสวนนะครับ เราก็ บอกได้เลยว่าก็เหมือนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษยังไม่มีอำนาจ จะไปเรียกนายก๊อฟลูกของตำรวจนะครับหรือที่เป็นตำรวจเนี่ยนะครับไปยืมเรือของอู่เก็บเรือเนี่ยแห่งหนึ่งมาในวันที่เกิดเหตุเนี่ย ดี เอส ไอ ก็ไม่สามารถเรียกมาสอบได้นะครับหรือเราจะให้ไปสอบนะครับเกี่ยวกับข้อมูลโทรศัพท์ซึ่งตำรวจเนี่ยไม่เอาเข้าสำนวนเนี่ยนะครับ ดี เอส ไอ ก็ทำไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยนะครับผมเชื่อมั่นมาตลอดว่า ทีมนี้เป็นทีมที่ผมหวังที่สุดนะครับว่าก่อนที่ผมจะวางมืออำลาจากการเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับและจะทำคดีแตงโมเป็นคดีสุดท้ายในชีวิตของผมเนี่ยที่ทำมามากกว่าสิบห้าปีเนี่ย ก็จะเลิกละไม่อยากทำแล้วนะเพราะว่าเราเบื่อความเป็นยุติธรรมของประเทศไทยที่ตำรวจเนี่ยนะครับนะครับไม่ได้เป็นตำรวจที่รับใช้พี่น้องประชาชนนะครับคดีแตงโมเนี่ยเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงทุกวันนี้ห้าสิบเจ็ดปีนะครับมีคดีที่มีธงตั้งไว้ตั้งแต่เป็นคดีประมาท เรามีหลักฐานสำคัญที่เราสามารถชี้ชัดได้เลยว่าน้องแตงโมเนี่ย ถูกหายไปตั้งแต่เวลาสองทุ่มกว่าแล้วก็ไม่ได้อยู่บนเรือเนี่ยนะครับในเวลาที่ตำรวจกล่าวอ้างนะครับว่าน้องแตงโมเนี่ยมีนายแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง เนี่ยกล้องวงจรปิดก็สามารถชี้ชัดได้ว่าไม่มีนายแซนกับน้องแตงโมเนี่ยนะครับอยู่ตรงท้ายเรือแล้วก็ ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยที่ตำรวจกล่าวอ้างว่าน้องแตงโมพลัดตกเรือเนี่ยตำรวจที่ทำกล้องวงจรปิดไปเบิกความที่ศาลอาญานะครับว่า ไม่เห็น น้องแตงโมตกเรือ เมื่อไหร่นะครับ นี่ขนาดตำรวจทำคดีนะครับเขายัง
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews